ดูการแต่งตัวละโถทันละสมัยไอ้พวกผู้ชายละมองจ้อง เอวยี่สิบหกละอกสามสิบห้าละแต่ไอ้ที่ยังว่าลืมว่า อะสิ่งที่อยู่ข้างในละแม่มันใหญ่ละถนัดยามเดินก็ขัดขัดของของ ผู้ชายเห็นหุ่นละต้องน้ำลายไหลผู้ชายเห็นหุ่นต้องน้ำลายไหลบอกว่า เชฟใหญ่น่าลอง
วัดมณฑลประสิทธิ์ตำบลวังน้อยอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ สอง กุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด มาดูลิเกอดิเทพฟ้ารุ่ง จอดรถไว้นอกวัด
มโนภาพขึ้นมาผุด อดีตสะดุด จำได้ จะใช่ ลูกฉัน หรือไม่ใช่ แม่สุด ทำใจ นิ่งเฉย มองเขา ทั้งสอง ต้อง สะดุด มองเขา ทั้งสองต้องสับสน ใบหน้า เหมือนคน คุ้นเค
เฮ้ย
ย
ยืนทำไม
ทำซะมั่ง ข้าไม่ได้เสือกครับ
เดี๋ยวจะกลับมาจัดการพวกมึงอยู่ตอนนั้น
ที่ผายรูปร่างเหมือน
รูปร่างดีอย่างนี้เป็นโกงได้ไง
เฮ้ย มึงอะ ไอ้หลงตัวเอง
หลงที่ไหน
เป็นใคร ฮะมาจากไหนมาไล่ปั้มลูกสาวของฉันคุณหญิงหนอดที่น้ำลอยเหนียวหนักบ้าเปล่ารู้จักเปล่าเนี่ยฮะรู้จักเปล่าใคร
มาพูดจอดๆแบบนี้
ทำไม
นอตเดินไหนจะไม่รู้จัก
มาจากหลังเขาสิมึงอะไม่รู้จักไอ้หนอดเนี่ยฮะ เสียสิอะไรมาปั้มลูกสาวฉัน
ปากดีจริงๆนะเดี๋ยวพัดถอนงอกซะ อย่ามาปากดีนะ
ทำไม
ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ
ทำไมกูจะไม่รู้จักนู่นฟ้านู่นดิน
ให้นามว่าราชมนพเป็นเจ้าของแผ่นดินที่เธอยืนอยู่ เป็นน้องชายของอัศนัยเชื้อสายเจ้า เลยนั่น นั่นนั่น
คุณแม่จะเป็นลมไหม
ต้องดุให้ตะคริวขึ้นคออย่างเงี้ย
คุณแม่อ่อนละทวยไปแล้ว เจ้า
ใช่ ดู
พระองค์เป็นเจ้าจริงๆหรือเพคะ
ว่ามันสง่าผ่าเผยขนาดไหน
เป็นเจ้า เป็นเจ้าซะด้วย เป็นเจ้า พระองค์เพคะ
ทำไม
อยู่ตรงนี้
ลองจับหัวดูสิ จับหัวทำไม จับไม่ได้
จับแล้วทำไม
อ่า
จะได้รู้ไงว่ามีผมอยู่
ร้านของท่าน
วันนี้วันที่ แปด สิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย
จบเพลงนี้ชมการแสดงลิเกนะครับ
หกสิบ หกสิบเจ็ด
วัดดอนตาล
วัดดอนตาลอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ งาน เอ่อขาวดำ
แม่ลูกชิ้นแม่ลูกชิ้น
แม่ลูกชิ้น
หอม หน่อย จะได้ ไหม
นะครับ ก็มีรักกับพาราวดีทำนะครับกับการแสดงในท้องเรื่อง คนสองเมีย
กลางใจ
เอ็ม เค สุกี้นครนายกโลตัส มากินเป็นครั้งที่สองแล้ว อยู่กรุงเทพ อยู่กรุงเทพมากินนครนายก มันไม่มันไม่ชนหรอกมันมีเซ็นเซอร์
คนเดียเย็นนี้แล้วน้องแกงอะไรจ๊ะ
หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกแปด
น้องรักมันคงเข้าทางได้กินรวมกันที่คงนอนฝันถึงแด อะไรมัน แม่ละคน